ถ้าเป็นคนอื่นท้องเราก็ตกใจแล้วยิ่งเป็นเราเองเราก็ตกใจ <laughs> จะท้องได้ยังไงวะ แต่ตามจริงอะไปเป็นคนที่เซนซิทีฟเรื่องแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่าอย่างหนึ่งเราก็คือเป็นเป็นเป็นทอมเป็นสาวหล่ออยู่แล้วแล้วยิ่งมานี่คือเมียก็คือ
อืม อืม
เราก็
เมียมีลูกเราจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้ไปในจุดที่เป็นผัวเป็นเมียที่จะต้องไปท้อง
โอ้โห
คำว่าผัวเมียกันมาด้วย
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นคนอื่นท้องเราก็ตกใจแล้วยิ่งเป็นเราเองเราก็ตกใจ <laughs> อ๋อจะท้องได้ยังไงวะ
นี่แหละครับทุกคนแต่ที่ที่นุกบอกว่าหลายหลายหลายๆคนก็อาจจะเอาไปตีความหมายผิดในในในคำพูดของพวกเราซึ่งซึ่งเรื่องเรื่องเรื่องที่ว่าท้องอ่ะมันน่าจะมาจากที่เราไปที่เราไปญี่ปุ่น
อืม
อืม
คือญี่ปุ่นพวกเราไปไปทำงานแล้วก็ร่วมไปกับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยใช่
อาจจะ
บางคนเขาก็ว่าเราไปฮันนีมูนบ้างไป
<laughs>
ไปเที่ยวด้วยกันสองคนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาอาจจะคิดว่าปลายมีพุงหรือเปล่าแต่
นะครับ อ่า อันนี้อยู่แล้วครับอยู่แล้ว
แต่แต่กินเยอะครับกินเยอะ
อืม กับข่าวที่ออกมามันทำให้เรารู้สึกไงบ้างครับ
อยู่แล้ว
แต่ตามจริงอะปายเป็นคนที่เซนซิทีฟเรื่องแบบนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเอารูปไปแต่งหญิงบ้างหรือว่าจะ
อืม
มีข่าวแบบนี้ออกมาบ้างแต่แต่ถ้าถามว่าเข้าเข้าใจในมุมนั้นไหมปายก็เข้าใจครับแต่ในมุมของเราเราก็มีเสียใจเสียใจแล้วก็แอบแอบนอยกับตัวเองแต่แต่ reset ตัวเองได้อยู่ <laughs> อ่า
อ่า
อย่างคำอย่างข่าวว่าท้องนี่มันทำให้เราเสียเสียภาพลักษณ์หรืออะไรเซ
ใช่ค่ะ
เสีย self ไหม
เสีย self เสีย
เซล
self
มันมันก็เสีย self คนอื่นอาจจะมองเราจากคนที่ไม่ชอบเราเลยอ่ะมันก็เป็นอย่างนี้อ่ะเออใช่
แต่ตอนนั้นเรามีคิดไหมคะว่าเอ้ยเดี๋ยวจะต้องออกมาแก้ข่าวหรือว่าบอกให้ทุกคนรู้ไปเลยจะได้ไม่ต้องแบบ
อืม
เออคนก็จะไม่ต้องคิดไปเอง
ตอนนั้นตอนนั้นก็คิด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 อยู่สักพักพอนุกนุกเขาเห็นนุกเขาเลยไปโพสต์ก่อนอ่าใช่
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เราก็บอกว่าเออขอใช้คำนี้หน่อยแบบเออให้เกียรติกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
อ่า
ปวดปวดหัว
ใช่ไม่รู้ว่าอาจจะซอฟต์สำหรับทุกคนแต่มันก็แรงสำหรับปายอยู่ใช่เพราะว่าอย่างหนึ่งเราก็คือเป็นเป็นเป็นทอมเป็นสาวหล่ออยู่แล้วแล้วยิ่งมานี่คือเมียก็คือเราก็
อ่า อืม อืม
อ่าเมียมีลูก
มีลูกพร้อมอีก
ผัว
ครบเลยครบเลย
ครบเลยใช่ครับ
และและอีกคำหนึ่งที่แบบมันก็ค่อนข้างจะแบบเนี่ยเปลี่ยนทอมให้เป็นเธออันเนี้ย
<laughs> อ่า
เออ
อันเนี้ยมัน sensitive กับ
ความรู้สึกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตัวนุกยังไงบ้าง
ก็ก็ sensitive นะครับเพราะว่านุกกับปายอย่างที่อย่างที่อยู่มาทุกวันแล้วก็พี่พี่ เอฟ ซี ทุกวันนี้เขารู้ว่าเราจะเป็นเพื่อนกันเราเราไม่ได้ไปไปในในจุดจุดนั้นอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ไปในจุดที่เป็นผัวเป็นเมียที่จะต้องไปท้องอะไรเงี้ยครับ
อ่าครับ
ใช่พี่พี่แต่ว่าทุกวันนี้พี่พี่ เอฟ ซี ก็จะเข้าใจใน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 ตัวพวกเราสัดส่วนใหญ่ใช่ครับ
ยืนยันว่าเป็น fake news เนาะ
นิว fake news
fake news เนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
อ่า ขอบคุณค่ะพี่พี่ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากๆครับพี่ๆครับขอบคุณครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ